สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีก แล้วครับ วันนี้ก็มากับ เหมือนเดิมครับ เป็น ยิมโน แต่ เป็น หน่อ NEON ครับ หน่อเล็กอยู่มีรากแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ ทำความสะอาดก่อนครับ เนื่องจาก กราฟเหมือนเดิม เพราะว่าต้องการขยายพันธุ์ครับ ต้องการหน่อดอก แล้วก็เมล็ดครับ ต้องการเมล็ด ถ้า แบบ ปลูกธรรมดาก็รอหลายปี แต่ถ้าต้องการ ความเร็วก็ต้องกราฟครับ ครับ ต่อสามเหลี่ยมครับ เราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ กลัวแบบเชื้อโรคเชื้อโรคติดครับ ตอนที่เรากราฟลงบนตอสามเหลี่ยมครับ โอเคก็ปัดไปเรื่อยๆเลยครับ ปัดให้สะอาด เช็ดเช็ดเช็ดอีกทีนึง รักความสะอาดครับ โอเค ก็หน่อ NEON ช่วงนี้ก็ถือว่า ก็ราคาก็แพงอยู่ พอสมควรครับ ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ คนขายครับ ถ้าออนน้อยก็ ก็ถูกหน่อย ออนแรงๆตรงกลางเข้มสว่างสว่างหน่อยก็แพงหน่อยครับ แล้วแต่ หน้าตาไม้ครับครับ แล้วแต่คนขายอีกทีนึงครับ โอเค กราฟเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะ ผ่า แล้วก็ผ่าครึ่งครับ ที่ต้องผ่าข้างๆก่อนเพราะว่า ถ้าเอาไปกราฟเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวหน่อ แซมแซมมันจะขึ้นครับ หน่อของตัวไม้กราฟมันจะขึ้นเลยต้องผ่า บังบังขอบขอบขอบสีขอบนั้นก่อน แล้วค่อยผ่าตรงกลางครับ มีผ่าเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ หน้าตาแบบนี้ ครับ เช็ดเช็ดฝุ่นนิดนึงก็ได้ครับ แต่ไม่ต้องเช็ดเยอะนะครับ โอเค ก็แปะเข้าไปเลยครับ เล็งตรงๆนะครับ ต้องเล็งแบบ สามร้อยหกสิบองศาครับ ให้ตรงครับ ก็แปะลงไป ครับ โอ้โห มีเช็ดชู่ด้วยนะครับ ก็หัดหัดไว้ก่อนครับ เผื่อแบบการ์ดชำนาญแล้วครับ นี่ก็หัดไว้ก่อน หัดกราฟ โอเค โอเค ก็ต้องลุ้น อีกที ก็คือเจ็ดวันครับ ต้องลุ้น ให้แผลสมานเข้าด้วยกันครับ ทั้งหน่อทั้งตัวสามเหลี่ยมให้แผลสมานเข้าด้วยกันครับ แล้วก็นี่ป้องกันน้ำฝนแมลงครับ ความชื้นอากาศครับ ก็เอาถุงซิปปิดไว้ครับ ต่อไปนะครับ ก็ตัดหน่อออกนี่ครับ ถ้าเราไม่ตัดหน่อมันจะขึ้นแบบนี้ครับ นี่แล้วก็ต้องผ่าไว้ แล้วก็ผ่าตรงกลาง โอเค ต้องให้ตรงๆครับ ถ้าไม่ตรงก็ตัดอีกรอบหนึ่งครับ ครับ ไม่ตรงก็ตัดอีกครับ บางทีก็ตัดหาน้ำท่อน้ำเลี้ยงครับ บางทีก็เล็กเกินไปเราก็ต้องตัด ตัดให้แบบให้มันขยายอีกนิดนึงครับ ต้องตัดลงอีก ก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ตัดแต่งให้นิดนึงครับ รากเดี๋ยวกลัวรากขึ้นครับ ครับ แล้วก็แปะลงไปเลยครับ ไม้ NEON นี้ก็ไม่ได้ NEON เยอะเท่าไหร่นะครับแสงครับ แต่มันก็ยังมีติดๆนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรครับ ก็กราฟฝึกกราฟครับ ฝึกกราฟไว้เผื่ออนาคตเขาอาจจะให้หน่อดีก็ได้ครับก็กราฟไว้ก่อน โอเคครับกราฟมันก็ช่วยนะครับ เผื่อแบบหน่อไม่รอดเงี้ยเราจะเสียดายทีหลัง แต่ถ้ากราฟอะยังไงก็รอดครับ ครับก็เอาพลาสติกแปะคลุมไว้แล้วก็เจอกันอีกเจ็ดวันนะครับ ก็รอกันไปยาวๆเลยครับ แล้วก็ถึงวันที่เจ็ดเรียบร้อยแล้ว ก็มาดูเลยนะครับว่าผลการตัดกราฟยิมโน NEON ลงบนตอสามเหลี่ยมจะได้ผลหรือไม่ครับ ฝีมือจะเป็นแบบไหนครับ จะร่วงหรือไม่ร่วงครับ <laughs> จะเน่าหรือ อาจจะดีก็ได้ครับ เพราะว่าสีเขียวยังไม่แบบไม่ไม่ละลายครับ จับแล้วยังแข็งอยู่ก็ถือว่ายังรอดอยู่ โอเค จับแล้วแข็งครับ คือไม่อ่อนไม่นี่ติดแน่นอยู่ โอเค ถือว่าผ่านครับ แต่ก็ต้องดูกันต่อไปอีกทีนึงนะครับ อย่าไว้ใจครับ ครับ เพราะช่วงนี้ฝนตก ก็ต้องดูกันไปยาวๆอีก มาดูต้นที่สองครับ จะผ่านไหมหรือเปล่า ครับ เอา ดูทรงแล้วผ่านครับ ไม่เน่าไม่เปื่อย ก็คือแข็งอยู่ครับ จับไม่โยกครับ โอเค นี่คือหนึ่งสัปดาห์นะครับ โอ้โห สุดยอดฝีมือครับ สุดยอดฝีมือ ถือว่าผ่านนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ